ญาญ่าปล่อยเซ็ตภาพสุดปัง สวยไร้ที่ติ กวาดยอดไลค์พุ่งทะลุแสนเพียงไม่ถึงชั่วโมง ขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับตามอง และได้รับความสนใจตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวสวยญาญ่าอุรัสยา เพราะมากไปด้วยเสน่ห์และความสามารถที่หลากหลาย เป็นที่รักของแฟนๆ รวมทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ ในและนอกวงการอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา สาวยาย่าก็ขึ้นเป็นตัวท็อปของประเทศ ขึ้นแท่นซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ล่าสุดก็ทำไอจีแทบแตก ยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์พุ่งปรี๊ด กับเซตภาพถ่ายแบบของสาวยาย่าที่สวยฟุ้งเหมือนสาวอินเตอร์ โดยเจ้าตัวระบุว่าเสียงในหัวพูดเป็นสำเนียงบริติชเลยทีเดียว สวยขนาดนี้ไม่แปลกใจจริงๆ ที่หวานใจพี่แบรี่จะชมแฟนออกสื่อบ่อยๆ เพราะหลงความสวยของเธอนี่เอง ว่าแต่ว่าเซตนี้พี่ณเดชน์จะเห็นหรือยังนะ